สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้าน vilas one stop service วันนี้เราจะมาทำแอร์ใน TOYOTA VIGO กันนะครับ คันนี้นะครับ เกิดจากอาการคอมล็อกมานะครับ แผงนี่ทำการเปลี่ยนมาใหม่ แต่วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอีกรอบนึงครับ เพราะในระบบมีแต่ขี้เหล็ก ซึ่งคอมตัวนี้ล็อกออกมาบดขี้เหล็กออกมาต่างๆหมดแล้ว จริงๆ สาเหตุเกิดจากว่านี่ครับคอยล์เย็นนะฮะ เกิดมีการรั่วซึมและพาน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่มีอยู่มา หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีเนี่ยในระบบรถรุ่นนี้เนี่ยออกมาด้วยทำให้เกิดคอมขาดน้ำมันในระบบนะครับ เกิดคอมแอร์น็อก คราวนี้ลูกค้าก็เสียทั้งระบบครับ แนะนำครับเวลาทำแอร์หาร้านที่ไว้ใจได้แล้วมีความรู้ความเชี่ยวชาญครับ หรือมาหาเราครับเดี๋ยวผมจัดการให้ วันนี้ผมก็จัดการอะไหล่ที่รั่วนะครับ คือคอยล์เย็นนะครับ วันนี้เราเลือกใช้ของนิปปอนเดนโซซึ่งเป็นมาตรฐานแท้ติดรถยนต์นะครับ ส่วนคอมแอร์เราก็ใช้เป็นของตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ เป็นของนิปปอนเดนโซแท้ตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องทำการเปลี่ยน Expansion Valve นะครับ เปลี่ยน dryer เปลี่ยนฟิลเตอร์ต่างๆ ส่วนแผงหน้านะครับ ผมได้ทำการคุยลูกค้าลูกค้าบอกอยากได้แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ผมเลยจัดการให้นะครับ เปลี่ยนแผงที่เป็นตรงรุ่นแท้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไล่ระบบตามสายต่างๆ เปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับ ตามสเปคคือ oil แปดของเดนโซนั่นเองนะฮะ เติมน้ำยาที่มีความมาตรฐานสูงและมีการชั่งน้ำหนักใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำงานกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าแอร์จะเย็นสักแค่ไหนนะฮะ ไปดูกันครับอ่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้ารีโวจากการทำงานเมื่อกี้นี้ ผมดูแลกำกับงานด้วยตัวเองเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดู pressure ที่ได้นะครับ โอ้โห ผมบอกจริงๆว่า pressure ขนาดนี้ครับ high side ขึ้นร้อยกว่าๆเนี่ย รถใหม่อายเลยนะครับ เติมน้ำมันคอมที่ตรงเบอร์และได้สเปคตามมาตรฐานนะฮะ pressure ต่างๆ จะขึ้นมาดี low side high side เดี๋ยวมาดูความเย็นกันครับว่าได้กี่องศา โอ้โห อุณหภูมิในห้องโดยสารที่ออกจากช่องแอร์นะครับ ตอนนี้เย็นสูงสุดนะครับ สี่องศานะครับทำงานถึง สี่ องศา เพราะลมที่ออกจากช่องแอร์ สี่ องศานั้น หมายความว่าหน้าคอยล์เย็นเกือบจะติดลบอยู่แล้วฮะ สี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คอนโซลประกอบครบถ้วนนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ปกติ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ โทรมาปรึกษาหาเรานะครับ ไม่ว่าจะรถญี่ปุ่นรถยุโรป ผมรับจบในที่เดียวนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ตามนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
I got tough skin.